สวัสดีครับเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ตกปลากับจารย์หมายนะครับ มีเวลาเลยออกมาหมายกันนะครับ วันนี้มาตกปลากันอยู่ที่บ่อทรายราชโดนะครับ บ่อทรายลุงบนนะครับ มาเย็นเลยนะครับ กะว่าเราจะมา night fishing ลองดูสักคืนครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ นะวันนี้ก็ตกด้วยกันประมาณ 7-8 คันครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่น้ำลงก็ไม่เคยมาอยู่เลยนะครับ ลองดูกันนะครับ ว่าคืนนี้จะหมานหรือไม่หมานนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบทุ่นกันก่อนฮะ คืนนี้จะตกทุ่นด้วยนะครับ ทบทวนการประกอบทุ่นสักหน่อยครับ เราก็จะใส่ line stopper นะครับผมได้ใส่ไปแล้วนะครับ line stopper นะฮะ ต่อจาก line stopper ก็จะเป็นตะกั่วโอ่งนะครับ ตะกั่วโอ่งก็จะเป็นตัวที่เป็นสมอ ไว้ถ่วง ไม่ให้ทุ่นเรามันเคลื่อนย้ายไปไหนนะครับ นะฮะใส่ตะกั่วโอ่งไปด้วยนะครับ นะฮะ ใส่ตะกั่วโอ่ง แล้วต่อมาก็จะใส่ลูกปัดนะครับ ใช้ลูกปัดเม็ดใหญ่ นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะใส่ ทุ่นนะครับ ทุ่นเอาเลือกทุ่นขนาดพอเหมาะพอเหมาะนะฮะ ต่อจากนั้นก็เดี๋ยวจะใส่ลูกปัดอีกลูกนะครับเดี๋ยวไปเอาลูกปัดก่อนครับ มีไหมนี่ นะคืนนี้เราจะลองตกปลาสวายดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมาเล่น ทุ่นเราบ้างไหมนะฮะ นะครับก็คือนะฮะ ใส่ line stopper ไปก่อนนะครับใส่ line stopper ไปนะครับแล้วก็ตามด้วยตะกั่วโอ่งนะฮะ ตะกั่วโอ่งก็มีหลายขนาดนะครับมีลูกเล็กกับลูกใหญ่นะฮะก็เลือกดูนะฮะผมใช้ลูกกำลังพอเหมาะพอเหมาะนะครับ เขียน ตีข้างอันนี้ว่า40นะฮะ ก็คงประมาณ40ลูกกิโลนะครับ นะฮะ แล้วก็ใส่ลูกปัดนะครับลูกปัด1ลูกนะครับแล้วก็ใส่ ทุ่นนะครับ จากทุ่นเราก็จะร้อยลูกปัดอีก1ลูกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะผูกกับ คลิปลูกหมุนนะครับ ครับช่วงนี้กลางวันร้อนมากครับ เลยตั้งใจว่าลองจะมาตกกลางคืนมั่งเป็น night fishing ดูบ้างนะ ไม่รู้จะทนยุงทนอะไรได้บ้าง <laughs> คนอยากตกปลาก็เงี้ยครับ ร้อนก็เลยต้องหลบๆหน่อยครับ นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ติดตาม นะฮะขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ นะครับจะพยายามทำคลิปดีๆนะฮะมาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาปั้นเหยื่อกันเลยนะครับ สำหรับเหยื่อในวันนี้นะครับก็เป็นเหยื่อสูตรตกปลาหน้าดินนะครับ นะฮะของผมนะครับอยู่ในช่องนะครับมีเสียงตอบรับที่ดีมากมายนะครับ ที่บอกว่านำไปใช้กันแล้วแล้วก็ได้ผลดีนะครับปลากินดีปลาเข้าดีนะฮะ แล้วผมก็ดีใจนะครับมีความสุขที่ได้แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ทำให้เพื่อนๆได้ปลากันนะครับ วันนี้ คืนนี้นะครับเราจะ ตกสวายด้วยนะครับโดยใช้วิธีการทุ่นลอยนะฮะ วันนี้ก็ได้มาเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ แถวยาวนะฮะ ก่อนนั้นเดี๋ยวเราฉีดด้วยมัทฉะลันจวนสักนิดนึงครับ นะ หอมมากครับ นะมัทฉะลันจวนเนี่ยผมมีขายนะครับผมทำขาย นะฮะ แล้วก็ มี เพื่อนๆนะครับที่ซื้อกันไปก็ได้รับ นะได้รับผลงานได้รับความสำเร็จนะครับในการตกปลา นะครับมีผลงานมาส่งมาให้ชมก็นะครับ ขอบคุณมากนะครับ มีบางท่านทักเข้ามาบอกว่ามันใช่ อะไรนะฮะมันใช่นม เฮลบูบอยหรือเปล่านะฮะ เคยถูกหลอกนะครับซื้อไปนะครับไม่รู้เจ้าไหนนะฮะ กลายเป็นเฮลบูบอยอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่ครับมีส่วนผสมมากมายนะฮะ นะครับขนมปังหนึ่งแผ่นเราตัดออกเป็น4ส่วนนะครับ นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะลอง ตก สวายนะครับ เผื่อฟลุก คืนนี้เผื่อจะได้ยินเสียงลอกบ้างนะครับ ไม่รู้จะได้ยินเสียงลอกหรือเสียงยุงนะฮะ <laughs> ก็สู้กันไปนะครับ นักตกปลาก็เงี้ยครับ ได้ออกจากบ้าน ก็มีความสุขครับอาจจะไม่ได้ปลาก็มีความสุขแล้ว เมื่อผมมาถึงนะครับผมได้โยน เหยื่อหน้าดินลงไปบ้างแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาโยนเหยื่อ ทุ่นลอยนะครับ กันสักหน่อยฮะ เสียงปลาสวายขึ้นอยู่กลางๆครับ ไม่รู้คืนนี้เขาจะเข้ามาหาเราบ้างไหม ลองดูกันครับ ผมใช้ลายนะฮะความลึกของทุ่นประมาณเมตรกว่าๆนะครับวันนี้ ลองดูครับ ไปแล้วครับ หมายแรกของทุ่นลอยครับ ตูมไปแล้วครับ เพราะนั้นเราก็ปล่อยให้ สายของเรานะฮะ ไหลลงไปหน่อยนะครับ เพราะตะกั่วโอ่งก็จะถ่วงให้สายเรา ลงไปกองอยู่กับพื้นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ วันนี้จะมีผลงานไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ครับ อยู่ไหม ปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้มาแล้วโอ้โอ้โห สวายรุ่นๆครับ ดม ตัวแรกมาแล้วครับ เป็นสวายฮะไซส์สักโลงได้ครับ สวายแว้นๆคันไหนไม่รู้ครับดังแก๊กแก๊ก น่าจะคันนี้ สายหย่อนแล้ว มาดูกันครับ มับก็ให้ ไหนครับ โอ้โหมาแล้ว คงจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับเอาไม่เป็นไร นี่ครับ ไซโลฮะ ตัวที่สองครับ แม่มันไปไหนหมดก้อยอยู่ไหม ถ้าทางจะอยู่ครับเดี๋ยว เปิดไฟ มันตึ๊ดตื้อเลย ไหนฮะดูตัวที่ว้าวมาขาวเลยครับตัวนี้ เห็นนี่ครับ ไซโลครับ น่าจะโลกว่าตัวนี้ครับ ตัวสวยมาก ดินดินดินครับ แม่ไปไหนแม่ไปไหนเห็นไหมครับ Night fishing ครับวันนี้ แวดแวด ต้องวางไหนครับ เมื่อกี้อัดมาแล้วก็หลุดไปตัว ไหน ไหนวะ โอ้โห ไปไหนเลย โอ้ย มานี่นะ ตัวไม่ค่อยโตครับ ไซส์8 ขีดโลหนึ่งอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวผมดำเลยฮะ เห็นไหมครับเนี่ย ยกเลยยก ครับ Night fishing ครับ พอได้อารมณ์ครับ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้เราจะตกปลากายกันด้วยครับ ดักลูกปลาไว้เมื่อเย็นนี้ครับ อยู่ได้บ้างก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อย <laughs> หอยเกาะเลย โอ้โห เยอะครับบานเลย ลูกปลาเล็กๆจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะเอาแต่ปลา เอาปลากระดีก็แล้วกันครับ โอ้ โอ้เยอะเลยครับ โอ้โอ้โอ้ เอาปลากระดี2ตัวก่อน เยอะเลยครับกระโดดกันยุบยับยุบยับ ลองตกปลากายดูครับจะได้ตัวไหมฮะลองดูครับ กินแล้วครับ กระดิ่งขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ กระดิ่งก็เป็นตัวบอกสัญญาณครับ มาดูกันครับ วับเข้าไปฮะ ไหนฮะเดี๋ยว อยู่นี่ครับ หมับเข้าให้ โอ้ยตัวรุ่นๆครับ เก็บหมดแล้ว ใส่ปลาร้า มืดและเงียบสงบมากเลยครับคืนนี้ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ ตีหนึ่ง กว่าๆไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับนอกจากเสียงของลีดลิงเลไล สลับกับเสียงปลาที่ อยู่ไกลๆ ตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในเต็นท์แล้ว เป็นเต็นท์โยนนะครับ ขนาดพอดี นอนได้2คน ก็ช่วยให้ ไม่โดนยุงกัดได้ดีครับ ได้ยินเสียงนกอยู่ไกลๆ นกร้อง มีเสียงกบ เคยจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมได้ไปตกปลาอยู่ที่ บ่อทรายทรายทองนะครับ ที่ผักไห่ บ่อนั้นเป็นบ่อทรายที่กว้าง ใหญ่มากนะฮะ แล้วก็มีเรือ นะเรือดูดทรายประมาณ 2-3 ลำ บางลำก็เป็น เรือที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ คืนหนึ่งประมาณตีสองกว่าๆนะฮะจำได้ว่า ได้ยินเสียง เหมือนคนตอก อะไรตอกเหล็กที่เรือนะครับ ดังปังปัง ปังปังนะฮะ นึกแล้วขนลุกนะฮะ ก็ยังคิดจะงนอยู่ในใจว่าเอ๊ะทำไมเนาะ ดึกดื่นป่านนี้แล้วยังมาทำงานกันอีกเหรอ ก็เก็บความฉงนไว้ในใจ ตอนเช้านะฮะจนเช้า ก็เลยถาม พอดีมีคนลงข่าย พายเรือผ่านมาก็เลยถามว่า เรือที่เขาทำงานตอนคืนเนี่ย เขาไม่หลับไม่นอนกันหรือ ก็ได้คำตอบว่านะ เรือลำนั้นนะไม่มีใครทำงานแล้วนะครับ เป็นเรือปล่อยร้างมานานแล้ว พูดแล้วขนลุกครับ แล้วก็มีข่าวว่า มีคนตายนะครับ ที่เรือลำนั้น นะฮะเป็น เรื่องราวที่ รู้สึกว่าทำให้ วิววิวอยู่พอสมควร อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปตกปลาที่ เขาเรียกว่า ลางไอ้เข้นะฮะ อยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับ ปกติจะออกจากบ้านประมาณ ตี 5นะฮะ จะไปถึงที่นู่นก็ประมาณตี 5:30แสง เรื่อๆกำลังจับขอบฟ้านะครับ ลักษณะหมายก็คือเป็นคลองยาวๆ ทอดมาจากหมู่บ้านนะครับ น้ำในคลองนี้นิ่งสงบ มีเพียงไอน้ำนะครับที่ลอยขึ้นมา ลมนิ่งเลย ช่วงนั้นจำได้ว่าน่าจะเป็นหน้าหนาวฤดูหนาว น้ำค้างเกาะยอดหญ้าเต็มไปหมด ผมจอดรถแล้วก็ ไปเตรียมอุปกรณ์อยู่ที่ท้าย รถที่กระบะหลัง ตาก็มองไปเรื่อยๆรอบๆนะ กลัวเหมือนกันนะครับ กลัวคนนะครับไม่ใช่กลัวอะไรหรอก แต่ก็สายตาก็เหลือบไปเห็น มีคนคนหนึ่งนะผู้ชาย เดินมาจากหมู่บ้านเดินมาไกลๆนะพูดแล้วขนลุก ผมก็มองนะฮะ มองดูว่าเขาจะมาทำอะไร ชายคนนั้นเดินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาหยุด หายไปข้างๆผม ผมก็ยังคิดว่าเขาคงจะลงไปละข่าย ไปกู้รอบหรืออะไรประมาณนั้น พื้นน้ำนะน้ำที่คลองที่ไปตกปลานะเงียบ สงบ นะครับนิ่งนะฮะ ไม่มีร่องรอยไม่มี ระลอกน้ำกระเพื่อมเลยนะครับ ผมก็เก็บความรู้สึกแปลกใจเอ๊ะเขาไปไหนเนาะ พอช่วงใกล้ๆ6 โมง เริ่มจะสว่าง ผมก็เลยเดินไปดูครับเดินไปดู ตอนที่เดินไปนะฮะ รอยเท้าของเราที่เหยียบย่ำไปบน หญ้าที่มีน้ำค้างนะฮะเป็นรอยเท้าของเราเดินไป แต่พอไปถึงจุดที่เห็นผู้ชายคนนั้นลงหายไปก็ แปลกใจ นะครับพูดไปก็รู้สึก ขนลุกนะ วิววิว จุดที่ผู้ชายคนนั้นหายไปนะฮะ ไม่มีร่องรอยของคนเดินเลย น้ำค้างยังเกาะบนยอดหญ้าอย่าง เรียบร้อยนะฮะ ไม่มีร่องรอยของคนเดิน น้ำในลำคลองนั้น นิ่งสงบ ก็แปลกใจ จนสว่างประมาณ7 โมงกว่า ก็มีคน นะคุณลุงที่ขี่จักรยานถีบจักรยานมาจากหมู่บ้าน ก็เลยถามคุณลุงว่าเมื่อตอนเช้ามืดเนี่ย ลุงมาละลอบหรือมาละข่ายหรือเปล่า เห็นมีคนเดินมาแล้วก็หายไป ปรากฏว่าคุณลุงบอกว่าไม่มีหรอกไม่มีใครเดินมาหรอก ตรงเนี้ย เคยมีคนที่จมน้ำตาย ผมนี่ขนลุกไปทั้งตัวเลยนะครับ แปลกนะฮะ ผมเห็นเขาเดินออกมาจากหมู่บ้านนะเดินมาแล้วก็ หายลงไปในลำคลองลำน้ำนะ แต่ก็แปลกใจที่ไม่มีร่องรอยนะไม่มีรอยการเดินเลย หญ้ายัง น้ำค้างยังเกาะยอดหญ้ายังไม่มีอะไรมาโดนไม่มีอะไรมาสัมผัส อันนี้เป็นประสบการณ์นะ ที่อยากจะเล่าให้ฟัง นะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศตอนนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งใจว่าจะนอนนะครับก่อนจะนอนก็คงจะต้องสวดมนต์ก่อนนะ ขออภัย ไม่ลบหลู่สิ่งใดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่นอนแล้วนะครับก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสวดมนต์หน่อย สว่างนะครับ เมื่อคืนนี้ปลากินตั้งแต่หัวค่ำนะฮะ แล้วก็พอดึกไปแล้ว ตีหนึ่งไปแล้วนะก็เงียบเลยนะฮะ ไม่กระดิกเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาโยนเหยื่อกันอีกสักไม้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูเมื่อคืนนี้ได้กี่ตัว โอ้ยพอมีครับ พอมี เดี๋ยวมาโยนเหยื่อกันต่อครับ เมื่อคืนหมอกลงจัดครับ เดี๋ยวเพิ่มอีกสักแผ่น วันนี้ตัดเป็น4ส่วนนะครับ เกี่ยวชิ้นใหญ่ เดี๋ยวโยนเหยื่ออีกสักไม้หนึ่งฮะแล้วก็จะกลับบ้านนะครับคงจะร้อนพอดี เมื่อคืนนี้เงียบเลยครับตกปลากายไป2 คัน ไม่กระดิกเลยฮะ ทิชชู่ไม่ไหลเลย ตกปลานะฮะก็อย่างนี้แหละครับ ดูสิฮะเป็นไงมั่งโอ้โห จะเน้นหนักไปทางหอยซะมั้งฮะโอ้โห ปลากระดีเพียบเลยฮะ น่าสนใจ ครับอากาศเริ่มร้อนนะครับ ก็จะกลับแล้วนะฮะ อยู่ต่อไม่ได้ครับ ร้อนมากนะกลางวันร้อนมากมายนะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานปลารวมเมื่อคืนนี้นะครับ ได้กี่ตัวไม่รู้ฮะ โอ้ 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 ได้ไว้ น่าจะ2 4 6 8 8ตัวครับ เป็นสวายรุ่นๆนะฮะ อีแม่ไม่รู้ไปไหนครับ ไม่กิน นะฮะปล่อยลูกมากินนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 9ตัวครับ นะฮะก็คงจะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ นะใครที่ชมคลิปนี้นะครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคไม่มีภัยนะฮะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ นะก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ